สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมต้นไม้ชนิดหนึ่งของที่บ้านที่ปลูกไว้ นั่นก็คือต้นช้างน้าวเวียดนามนะคะ ซึ่งช้างน้าวต้นนี้น่าจะปลูกไว้ประมาณสามปี สามปีกว่าๆ เพราะทุกปีก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ซึ่งหนึ่งต้นก็จะมีทั้งช้างน้าวเวียดนามดอกซ้อน แล้วก็ช้างน้าวไทย ซึ่งช้างน้าวไทยก็จะเป็นดอกลาหรือดอกเดี่ยว ตอนนั้นซื้อมาจากงานเกษตรน่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ก็จะเป็นแบบ ทู in วัน เลยค่ะ มีทั้งช้างน้าวเวียดนามแล้วก็ช้างน้าวไทยในต้นเดียวกัน ถือว่าคุ้มค่ะ ซึ่งช้างน้าวเวียดนามก็จะมีหลายชื่อ บางคนก็จะเรียกซากุระกีบซ้อน อองเจียเซิน ช้างน้าวเวียดนามดอกซ้อน ซึ่งอองเจียเซินก็แปลว่ามั่งมีสีสุขหรือมหาโชคนะคะ ช้างน้าวเวียดนามจะเริ่มติดตาดอกช่วงเดือนมกราคม และดอกจะบานชุดใหญ่ชุดแรกช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งต้นของที่บ้านก็บานช่วงตรุษจีนพอดีเลยค่ะ จากนั้นจะบานอีกชุดเมื่อลมร้อนพัดเข้ามา เรียกว่าเปลี่ยนฤดูปุ๊บก็บานกันเลย ก่อนการออกดอกเมื่อกลางหนาว ช้างน้าวก็จะทิ้งใบ และตาดอกก็จะขยายออก ช่วงนี้จึงควรงดน้ำให้เขาทิ้งใบให้มากที่สุด จะทำให้ดอกดกและบานได้สวยงามแบบทั้งต้นมีแต่ดอก แต่พอทิ้งใบหมดแล้วควรให้น้ำต่อเนื่องจะทำให้ตาดอกเจริญดี ซึ่งต้นของที่บ้าน เอ่อ เราไม่ได้ปล่อยให้เขาทิ้งใบนะคะ แต่ว่าเราจะเป็นการแกล้งต้นไม้ให้เขาออกดอก นั่นก็คือจะเด็ดใบออกให้หมดทั้งต้นเพื่อให้เขาออกดอก ซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับของแม่ค้าที่เขาบอกมานะคะ ส่วนช้างน้าวชอบดินระบายน้ำดี แล้วก็ไม่ชอบน้ำขัง และดินก็ควรแห้งช่วงหน้าแล้ง จะทำให้ดอกดก สามารถปลูกได้ในเมืองร้อนแบบบ้านเรา ชอบแสงแดดจัดเต็มวัน ซึ่งต้นของที่บ้าน มันไม่ค่อยได้เจอแดด ดอกก็เลยไม่ดกอะค่ะ เอ่อ ช้างน้าวเวียดนามเนี่ยแข็งแรงทนทาน ไม่ค่อยมีโรคแมลงมารบกวน แล้วก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ซึ่งเจริญเติบโตได้ช้ามาก บางคนเขาก็ว่าดอกมันหอม แต่ที่บ้านปลูกมาสามปีก็ยังไม่ได้กลิ่น ยังไม่เคยได้กลิ่นของต้นซากุระสัก สักที ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันหอมจริงหรือไม่จริงนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็ขยายในการเสียบยอด บางคนก็อาจจะใช้ต้นมิกกี้เมาส์เป็นต้นตอ แต่ต้นที่ซื้อมานี้ อืม น่าจะเป็นช้างน้าวไทยเป็นต้นตอ มันก็เลยเป็น ทู in วัน เลยค่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ คุ้มมากๆ สำหรับในสปป.ลาวและก็เวียดนามถือว่าช้างน้าวเป็นไม้มงคลเช่นเดียวกับประเทศไทย และมีการซื้อขายกิ่งที่มีดอกตูมกัน รวมทั้งในตลาดอินโดจีนริมแม่น้ำโขง พบชาวบ้านและก็แม่ค้านำกิ่งช้างน้าวที่มีดอกตูมยาวประมาณหนึ่งฟุตครึ่งมาวางขาย แต่จะเรียกกิ่งไม้ชนิดนี้ว่าดอกตรุษจีน เนื่องจากออกดอกในช่วงตรุษจีนพอดี และเมื่อนำกิ่งช้างน้าวเหล่านี้มาแช่น้ำประมาณ สามสี่ วัน ก็จะผลิดอกสวยงามจนเต็มกิ่งก้าน นอกจากใช้ประดับบ้านแล้วก็ยังนิยมใช้ไหว้เจ้าด้วย ชาวเวียดนามจึงนิยมปลูก และนิยมใช้ปักแจกันพร้อมทั้งไหว้เจ้าด้วย บางคนเชื่อว่าถ้าออกดอกดกสวยงามเจ้าของบ้านก็จะพบกับความโชคดี ซึ่งก็เปรียบเสมือนไม้เสี่ยงทายอีกชนิดหนึ่งนะคะ ช้างน้าว ชื่อแปลก ดอกสวย บางคนบอกว่าชื่อแปลก ชื่อช้างน้าวไม่เห็นมีส่วนไหนที่เกี่ยวข้อง หรือเหมือนช้างเลย แต่บางท้องถิ่นเรียกช้างโน้ง ช้างโหม หรือกำลังช้างสาร คาดเดากันว่าคงเป็นสาเหตุที่เกือบทุกส่วนของต้นช้างน้าว เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำรุงกำลังผู้ใหญ่ และช่วยเด็กที่ผอมให้อ้วนได้ โดยใช้ได้ทั้งเดี่ยวๆ หรือเข้ายากำลังตัวอื่นๆ ดังที่มักเรียกกันติดปากว่าช้างน้าว เสริมกำลังผู้ใหญ่ รักษาเด็กผอม บางท้องถิ่นมีการนำเปลือกของต้นช้างน้าว ซึ่งมีลักษณะนิ่มๆคล้ายไม้ก๊อก มาบดให้เป็นผง ซึ่งจะมีสีเหลืองเข้ม แล้วนำมาใช้ทาแก้สิว หรือทาแทนแป้ง การใช้งานลักษณะนี้น่าจะเป็นที่มาของชื่อตาลเหลือง กระแจะ และขมิ้นพัดต้นนั่นเอง เรามาชมต้นช้างน้าวเวียดนาม ปะทะช้างน้าวไทยกันเลยค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องรัตยามีทรัพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ